สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเซลล์ใจทอโต้นะครับรถมือ2คัดเกรดเป็นบุรีครับนะวันนี้ผมจัดนะครับรถน้ำมันบวกไฟฟ้าครับนะครับประหยัดน้ำมัน 20 กว่ากิโลต่อลิตรเป็นเจ้า Toyota C-HR นะครับ 1.8 Hybrid High นะครับนะตัวท็อปทั้งหมดเลยนะทั้งหมด 4 คันมีสีขาวมุกให้เลือก 3 คันนะครับสีน้ำเงิน 1 คันนะครับปี 19 กับปี 20 นะครับอ่ะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยถ้าสนใจรุ่นไหนสนใจคันไหนก็สามารถ add ไลน์หรือโทรหาผมเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับคันแรกนะครับค่าตัวเริ่มต้นอยู่ที่ 559,000 บาทกับคันนี้ครับ C-HR 1.8 Hybrid High ตัวท็อปปี 19 นะครับเลขไมล์ 181,000 โลนะครับคันนี้รถบอดี้เดิมนะครับตรวจสภาพรถจากบริษัทกลางแล้วเรียบร้อยได้เป็นรถเกรด A นะครับเพราะว่าบอดี้เดิมหมดเลยจัดทรงลงล้อมาอย่างเดียวครับพี่คันนี้ลงล้อแม็กอย่างเดียวนะภายในภายนอกเหมือนเดิมหมดนะครับ standard โรงงานมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ 4 จุดเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะครับโลโก้ไฮบริดไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มาครบเลยนะครับล้อแม็กสวยๆเดิมๆครับนะล้อแม็กเนี่ยใครสนใจนะเดี๋ยวผมทำสีล้อให้ใหม่นะครับเดี๋ยวทำให้เก็บงานให้ละเอียดเลยนะครับตัวนงตัวน็อตเปลี่ยนหมดนะครับนะ blind spot มีให้ทุกคันครับกุญแจ smart keyless เปิดเข้าไปภายในกระจกทั้ง 4 บานปรับขึ้นลงออโต้นะครับเบาะหนังนะครับรถบอดี้เดียวกันหมดเลยนะตัวท็อปจะมีล็อกเลนมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามี cruise control ให้นะครับเลขไมล์ 181,000 โลนะครับได้จอ touchscreen แอร์ออโต้ dual zone นะครับนี่เกียร์ออโต้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้า EV mode มาครบเลย นะครับทั้ง 4 คันนะสวยทุกคันเลยพี่ครับรถแฮชแบ็ก5ประตูสามารถพับเบาะได้ นะครับแบตเตอรี่ไฮบริดเขารับประกันเป็น 10 ปีเลยนะครับนี่ฮะท้ายสวยๆเดิมๆครับ สำหรับคันนี้ฮะฟรีดาวน์นะครับ7ปี84งวดนะครับผ่อนอยู่ที่ 9,000 ไปปลายถึง 10,000 บาทนะครับถ้าสนใจก็ทักบ้านเขียวมาได้เลย add ไลน์หรือโทรหาผมเบอร์นี้ได้เลย นะครับ คันต่อไปนะครับคันนี้ฮะไมล์ 79,000นะครับกับตัวท็อปปี 20 ครับ 1.8 Hybrid High ครับนะไมล์ 79,000 รถมือเดียวประวัติศูนย์สีขาวมุกนะครับคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 669,000 บาทคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 11,700 กว่าบาทนะครับนะคร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับรถบอดี้เดิมเหมือนกันนะครับตัวนะไฟหน้าเดิมนะครับเซ็นเซอร์หน้า 4 เซ็นเซอร์หลัง 4 ไฟตัดหมอกมาครบนะครับตัวท็อปทั้งหมด 4 คันนะครับมี blind spot ให้นะ blind spot สัญญาณแจ้งเตือนมุมอับมีให้ทุกคันนะครับสำหรับเจ้า C-HR มีให้ทุกคันเลยนะครับนี่ภายในครับไมล์ 79,000 รถมือเดียวประวัติศูนย์ครับ นะใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับพี่ C-HR ยังว่างนะครับทั้ง 4 คันนี้นะครับไมล์ 79,000 โลนะครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับล็อกเลนเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาครบนะครับจอ touchscreen แอร์ออโต้ dual zone นะครับเกียร์ออโต้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้า นะครับตอนนี้แสงกำลังลงเลยนะครับนะนี่รถบอดี้เดิมครับพี่ได้กระจกตาโตโยต้าแท้เดิมทุกบานสามารถพับเบาะได้แบบนี้ เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับกางขึ้นมานั่งได้ นะครับพับได้กางขึ้นมานั่งได้ทั้งหมดนะด้านหลังก็เปิดได้เช่นเดียวกันนะครับไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์นะตัว C เป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดกล้องหลังมาครบนะครับไฟเบรกด้วย 3 มาครบนี่ยกขึ้นงี้เลย แฮชแบ็ก5ประตูนะครับ นี่ฮะแสงค่อนข้างเข้านิดหนึ่งนะครับตัวน็อตด้านหลังเดิมๆครับน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับ บอดี้เดิมนี่ฮะ ด้านหลังกว้างๆเลยนะครับ สำหรับคันนี้ฮะผ่อนอยู่ที่ 11,700 บาทนะครับ7ปี84งวดนะครับคร่าวๆ 669,000 บาทไมล์ 79,000 โลสีขาวมุกนะครับคันต่อไปครับคันนี้ฮะได้ตัวท็อปปี 2019 นะครับ 1.8 Hybrid High ไมล์ 90,000 โล คันนี้ค่าตัว 659,000 บาทนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 11,000 บาทเหมือนกันนะครับ7ปี84งวดบอดี้เดียวกันครับพี่นะรถไม่มีชนหนักแน่นอนรับประกันโครงสร้างทุกคันนะครับมีบริการหลังการขายให้ครับพี่นะประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีหรือ 10,000 โลนะครับแล้วก็มีบริการฉุกเฉิน24ชั่วโมงอีก1ปีแถมให้นะครับคันนี้ สีน้ำเงินนะครับ 1.8 Hybrid High ตัวท็อปปี 20 ไมล์ 91,000 โลรถมือเดียวคันนี้ค่าตัว 669,000 บาทเช่นเดียวกันฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 11,700 กว่าบาทนะครับรถมือเดียวเหมือนกันนะสีน้ำเงินหลังคา black top นะครับสีเดิมโรงงานนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกมาครบนะครับทะเบียน 9011 คันสีขาวไมล์ 79,000 ทะเบียน 9012 นะครับโอ้โหทะเบียนสวยทั้งคู่นะครับล้อแม็กเดิม blind spot มาครบนะครับได้กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับสีเดิมจากโรงงานเลยคันนี้ นี่ฮะเปิดเข้าไปภายในเบาะสวยๆตึงๆเหมือนกันนะครับกุญแจ smart keyless นะครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดครับออปชั่นเหมือนกันหมดนะครับ ด้านหลังเช่นเดียวกันนะที่เปิดเป็นเอกลักษณ์นะครับกับเจ้า C-HR นี่ฮะด้านหลังประมาณนี้เลยนะครับรถสวยบอดี้เดิมเลยไฟท้ายเป็น LED ตัว C หมดเลยไฟเบรกด้วย3เสาอากาศแบบครีบฉลามมาครบ นะครับนี่ฮะป้ายทะเบียน9กย9011นะครับ9กย9011คันนี้9กไก่ผอพึ่งนะครับ9413นะครับรถบอดี้เดิมทั้งหมดนี่คันนี้ครับ9กย9012โอ้โหเหมือนมาด้วยกันนะสีขาวกับสีน้ำเงินคันนี้นะครับต่างกันแค่เลขเดียวนะครับนี่ฮะคันนี้เช่นเดียวกันนะครับรถปี 19นะครับไมล์ 180,000นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเซลล์ใจทอโต้มาได้เลยครับลิงก์สีดำหน้าโปรไฟล์นะครับหรือว่า add บ้านเขียวนะครับนี่ฮะเบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะครับ0917138864โทรมาเบอร์นี้หรือ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับพี่ๆครับนะถ้าสนใจรถน้ำมันบวกไฟฟ้าครับนะ Toyota C-HR 1.8 Hybrid High ตัวท็อปทั้งหมด 4 คันนี้ค่าตัวเริ่มต้นที่ 559,000 บาท จนถึง 669,000 บาทครับนะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทนะครับ 9,000 ไปปลายถึง 10,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับก็ได้แบตเตอรี่ไฮบริดนะครับรับประกันเนี่ย10 ปีเลยกับ Toyota นะครับแบตเตอรี่ไฮบริดใช้ได้ยาวๆครับระบบไฟฟ้าอีก 5 ปีนะครับสำหรับพี่ๆไหนที่สนใจลองแวะมาดูก่อนได้นะครับนะสามารถติดต่อเซลล์ใจทออโต้มาลองขับรถดูก่อนได้ครับนะสวัสดีครับ